สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เรามีไม้สายพันธุ์หนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนได้เลี้ยงแล้วก็ได้ดูนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่ไม่รู้จักชื่อนะคะ นี่ก็คือแมมสไปโนซิซิมา มอนซิมา มอนเอบิคามอนโทสนะคะ ถ้าอ่านผิดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับแมมสไปโนซิซิมา ไอนี้เป็นต้นที่เขาคริสกาตาหรือว่าคริสตาตาแปลว่า ความผิดปกตินะคะ ก็คือเป็นไม้พิการ ถึงเขาจะเป็นไม้พิการแต่เขาก็สวยนะคะ ถ้าเป็นแมมสไปโนซิซิมาปกติ เขาก็จะไม่มีหน่อออกมาเยอะแบบนี้ แล้วก็ต้นก็จะใหญ่กว่านี้มากเลยนะคะ แล้วก็มีดอกสีชมพู ลักษณะนะคะจะเหมือนผักบรอกโคลี คนไทยเราก็จะเรียกว่าแมมบรอกโคลีนั่นเองค่ะ เขาเป็นแคคตัสตระกูลแมมนะคะสำหรับแคคตัสต้นนี้ ก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ พูดถึงการวิธีการเลี้ยงการดูแลก็เหมือนแคคตัสปกตินะคะ แต่เรื่องแดดเนี่ยก็ แดดก็ถ้าให้รับแดดคือแดดช่วงเช้าสัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะคะ ห้ามโดนแดดจัดนะคะ ถ้าเป็นแดดช่วงเย็นๆแบบแดดอ่อนๆได้เลยนะคะ ถ้าเป็นแดดแบบช่วงเช้าช่วงที่ถ้าเป็นแดดช่วงเที่ยงนะคะ ห้ามเอาน้องไปไว้นะคะ ทุกคนน้องอาจจะไหม้ได้นะคะ แล้วก็อาจจะตายได้นะคะ พูดถึงวิธีการเลี้ยงไปแล้วก็มาวิธีการขยายพันธุ์ก็คือแน่นอนค่ะเด็ดหน่อนะคะ น้องเขาเป็นไม้ที่แตกหน่อข้างๆเก่งนะคะ คือเด็ดไปปุ๊บเขาก็แตกขึ้นมาใหม่เลย เรียกว่า ต้นนี้จะบอกว่าเป็นต้นที่สีสวยมากเลยนะคะ คือสีเขียวสดใสต้นนี้แค่ไม่ออกดอกก็สวยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับแมมสายพันธุ์นี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
Oh, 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 don't you know? You're still loving for me, baby. We could run free if you do it just the way I like. Maybe I could waste my time.